จะพาไปเที่ยวน้ำตกค่ะซึ่ง นี่ค่ะ เรามาอยู่จนตรงกลางนี้จะเป็นต้นไม้ค่ะ ถ้าเราอยากเห็นแบบน้ำตกชัดๆก็คือลงมาด้านนี้จะเห็นน้ำตกแบบว่าชัดมาก โอ้ปลาตัวใหญ่มาก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Sarlena Aus.
เซนา AUS วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวอีกแล้วเนาะวันนี้เป็นวันที่ 5 ของการอยู่ที่แคนเนาะวันที่เราที่เราจะพาไปเที่ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวน้ำตกค่ะ แล้วก็ ที่เรามาเที่ยวกันที่แคนก็คือ วันแรก เราหยุดพักผ่อนวันที่2เราไปเที่ยวเนาะเราก็จะ ไปเที่ยววันหนึ่งไปทัวร์วันหนึ่งแล้วก็หยุดวันหนึ่งทัวร์วันหนึ่งหยุดวันหนึ่งสลับกันอย่างนี้เนาะ จนกระทั่งเรากลับ ไปบ้านของพวกเราค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกกันก็ รอดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไง แล้วเราก็ นั่งรอรถกันอยู่ค่ะรถ ตู้ที่เรา จองเข้าไว้อะเนาะเข้ามาเลทครึ่งชั่วโมง รถตู้สามารถมาเลทได้แต่ถ้าคนมาเลทแล้วให้รถตู้รอนี่ ไม่น่าจะเคยมีเนาะเราคิดว่า ตอนนี้รถตู้มาแล้วค่ะเตรียมตัวค่ะ You ready? You are ready to go to the waterfall?
Japanese world. Yes.
โอเคไปค่ะรถมาแล้วขึ้นรถกัน
That is Japanese. So
ถึงแล้วจุดที่เรามากันจุดแรกก็จะเป็นแม่น้ำวิวคือธรรมชาติสวยมากคือเราออกมาจากในตัวเมืองเนาะเห็นไหม เห็นหน้า สระบัวคือสวยอะถ้ามีดอกก็คงจะสวยกว่านี้แน่เลย ไปค่ะเดินไปฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่เราจะไปThe Tea House เนาะ บริเวณข้างในก็ พอเราเดินเข้ามามันก็รู้สึกเหมือนคล้ายๆว่าเป็นบ้านเนาะเราคิดว่าสมัยก่อนหน้านี้ที่เขาจะทำมาเป็นคาเฟ่หรือร้านอาหารเนี่ยมันน่าจะเป็น บ้านคนเนาะไปเดินเข้ามาบริเวณข้างในข้างล่างก็จะเป็น ใต้ถุนโล่งค่ะเราสามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้เขามีโต๊ะมีเก้าอี้ให้เรานั่งเนาะ ส่วนข้างบนตรงบันไดนั้นเราคิดว่าน่าจะเป็นคาเฟ่ค่ะบริเวณรอบข้างก็คือสวยมาก นี่ค่ะ ป้ายที่เขาเขียนไว้ให้ดูว่ามันคืออะไรเนาะ เดินมาอีกหน่อยนึงฝั่งตรงนี้ ก็จะเป็นแม่น้ำค่ะ เป็นแม่น้ำล้อมฝั่งด้านซ้ายมือเนาะ ถ้าใครต้องการเล่นน้ำเจ้าของทัวร์คนขับรถอะเนาะเขาบอกว่าสามารถเล่นได้เลยค่ะ อากาศร้อนนะ แต่น้ำค่อนข้างเย็น แต่พอเราขึ้นมาบนนี้ก็คืออากาศมันแตกต่างจากในตัวเมืองค่ะ อากาศอยู่บนนี้ก็คือค่อนข้างเย็นกว่าในตัวเมืองเนาะคุณสามีเขาอยากลงเล่นสักแป๊บนึง ไปค่ะ เราพาขึ้นไปดูบริเวณข้างบน บริเวณข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ฝั่งตรงนี้ข้างหลังตรงนี้จะเป็นฝั่งด้านหลังค่ะซึ่งสวยมากทุกคน พอเราเดินออกมาจากข้างในฝั่งที่ขึ้นมาข้างบนนะเนาะมาห้องน้ำอะเนาะก็จะเจอตรงนี้ ตรงนี้คือฝั่งข้างนอก บรรยากาศคือวิวดีมากทุกคนค่ะ เดินขึ้นไปข้างบนตรงนั้นก็จะเป็นสวนดอกไม้เนาะไปมาดูฝั่งด้านนี้เอบอกว่างูอยู่ฝั่งด้านนี้ค่ะ มาเราพามาดูฝั่งด้านนอกของบ้านหลังนี้กันเนาะเขาไม่ได้เอาบ้านมันจะเป็นคล้ายๆคาเฟ่อะไรประมาณนี้เนาะฝั่งนี้คือฝั่งด้านนอกติดทะเลค่ะ รถของเราจอดอยู่ตรงนี้วิวบรรยากาศคือดีมาก มาค่ะได้เวลาพักเบรกมาทานของว่างกัน ก็จะเป็นขนมตัวนี้ ก็จะมีเรียกว่ากรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะก็คือเข้ามาพร้อมกับค่ารถที่เราขึ้นมาเนาะก็คือจะได้กาแฟ1แก้วแล้วก็ขนม1อย่าง แต่ถ้าเราไม่ต้องการของที่เขาเสริมให้ก็คือเราสามารถซื้อได้เนาะเขามีแบบว่าคาเฟ่เล็กๆ
แล้วก็ลงมาข้างล่างเพื่อมานั่งชมวิวแม่น้ำสวยๆแล้วก็ปลาเยอะๆอยู่ข้างๆเนี่ยเนาะมันมองไม่ค่อยเห็นนะแต่ถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้คือมันเยอะมาก
บรรยากาศคือดีมากค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าพอแดดออกก็ร้อนมากเหมือนกัน ตอนนี้เรามานั่งอยู่ฝั่งตรงแม่น้ำเนี่ยค่ะ ทานขนมของว่างเสร็จแล้วเนาะก็เลยลงมาข้างล่าง ข้างบนเขาก็คุยกันเฉยๆจากเบรกทานกาแฟแล้วก็ขึ้นไปต่อยังจุดที่2ค่ะ จุดนี้คือจุดที่2ที่เรามากันค่ะ ก็คือ Costian Fight National Park เนาะก็จะเป็นป่าเลยค่ะนี่ตรงนี้ หน้าเรานี่เลย นี่ค่ะ เขาเดินไปกันแล้วเราคือคนสุดท้าย เขาจะมีทางเข้าให้เราอย่างนี้เลยนี่ ก่อนเข้าเขาก็จะบอกเราด้วยเนาะว่าอะไรที่เราสามารถทำไม่ทำได้เนาะอย่างเช่น ห้ามนำหมาห้ามดูดบุหรี่อะไรประมาณนี้นี่ค่ะ ทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้
บรรยากาศในนี้ก็คืออากาศดีค่ะ ทุกที่ที่มันอยู่ใต้ร่มไม้มันก็คือดีสุดแล้วค่ะ อากาศดีสดชื่น นี่ค่ะ เรามาอยู่จนตรงกลางนี้จะเป็นต้นไม้ค่ะ สวยมาก
600 years ago. So one of them
เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรเนาะ
and eventually over time, it ended up
มันใหญ่มากแล้วมันก็สวยมาก
nutrients, it'll grow
อ๋อนี่ค่ะ
branches above and leaves above.
ให้พาไปดู บริเวณตรงกลาง
So it's now getting no food or sunlight. So over time, that one dies and it literally strangles it. It's what I call a strangling fig. And that one dies, so it ended up falling across and hit the other tree, and all the roots
นี่ก็คือประวัติของต้นไม้เนาะ
And then eventually it killed the other tree. So it ends
นี่แหละค่ะ ก็คือที่เขาพาเรามาดูกันใน park นี้เนาะ ก็จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ ตรงกึ่งกลางที่เราถ่ายให้คนดูเมื่อกี้เนาะ คือต้นมันใหญ่มากแล้วมันก็สวยมากค่ะ ไปค่ะ ไปจุดต่อไปกันต่อ เรามาถึงกันแล้วค่ะ จุดที่3สวยมาก เห็นแบบชัดแจ๋วเลยนี่ค่ะ ข้างหน้าเราเลย น้ำตกแห่งนี้มีชื่อว่า Millaa Millaa Falls เนาะ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้อยู่ติดกับถนนเลยค่ะ พอเราลงจากรถก็เจอน้ำตกนี่เลย ซึ่งมันสวยมาก สวยมาก เรายืนอยู่ตรงนี้ในรถเนี่ย น้ำละอองน้ำอ่ะ จากน้ำตกมาถึงเราเลย สวยแล้วก็ใหญ่มาก เห็นแบบชัดแจ๋วเลย คุณสามีกำลังจะลงไปเล่นน้ำ คือคุณสามีเป็นคนที่แบบว่าทุกครั้งที่เขาไปเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นทะเลแม่น้ำหรือน้ำตกอะไรก็ตามแต่เนาะ ถ้าเขามาถึงแล้ว แค่ดูเฉยๆ ไม่ได้ลงไปในน้ำ เขามีความรู้สึกเหมือนว่าเขายังมาไม่ถึงที่นั่น ถึงได้เห็นแบบทุกๆที่ที่เราไปเที่ยวกัน คุณสามีจะลงไป เพราะเขามีความรู้สึกว่าถ้าเขามาถึงที่นั่นแล้วเขาต้องลงไปในน้ำนั้น แล้วเขาจะรู้สึกว่าเขามาถึงที่นั่น ซึ่งแตกต่างจากเราเนาะ เรามาเราแค่มองเห็นข้างหน้าเราก็รู้สึกว่าเรามาถึงแล้ว ไปค่ะ เราจะพาลงไปดูใกล้ๆ อู้ดูคนขา
Fresh in there, babe.
เจน่าเวท
Fresh, fresh. Come and swim and feel the water there. It's freezing.
Come on.
ตอนแรกว่าไม่มีความรู้สึกว่าได้น้ำแต่พอ เดินเข้าไปใกล้ๆสุดๆก็คือน้ำเต็มหน้าเราเลยค่ะไป ดูเสร็จแล้วก็พาขึ้นไปที่เดิมเนาะเพราะว่าเรามาใกล้เกินมันเปียกค่ะ เดินไปเดินมาเราก็มาเจอร้านขายไอศครีมค่ะ รสกล้วย
Banana.
อ๋อรสกล้วยค่ะ ทานไอศครีมไปด้วย แล้วก็ดูวิวน้ำตกไปด้วยโอ้อร่อยมาก แล้วเราก็มาถึงจุดพักรถอีกรอบค่ะณจุดตรงนี้เนาะ เรามา ทานอาหารเที่ยงกันที่นี่ค่ะ อาหารเที่ยงก็รวมกับเงินที่เราจ่ายไปสำหรับทัวร์เนาะ เรามาถึงจุด พักอีกรอบค่ะเราจะมาทานอาหารเที่ยงกันตรงบริเวณตรงนี้เลยเนาะ ได้มาแล้วอาหารเราเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ ของเซรีนามาแล้วค่ะ เป็นคิดสปาเกตตี้บาลงนาย ของเอเป็น fish and chips ชิ้นใหญ่มาก
All right, folks, so your guided tour.
และแล้วเราก็มาถึงจุดที่เที่ยวที่ต่อไปเนาะ Panorama Park ซึ่งอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้เอง พอเราเดินเข้ามาบริเวณข้างในเขาก็จะเป็นร้านขายของฝากเนาะ ก็มีของฝากให้เลือกเยอะแยะค่ะ ก่อนไปเดินชมมาบ้านเก่าเด็กๆก็เติมพลังในการ ซื้อไอศครีมรูปหัวใจมากินกันค่ะ ที่ที่เราจะพาทุกคนไปวันนี้เขามีทัวร์เนาะเพื่อจะพาเราไปดูเนาะซึ่งก่อนไป เขาก็ให้ แผนที่หรืออะไร มาสมุดมาให้เราใบหนึ่งแล้วก็ กล่องใส่อาหารสัตว์แล้วค่ะได้เวลาออกเดินทางตอนนี้ทัวร์ก็พาเราเดินไปแล้วเนาะทัวร์ของเราอยู่ตรงนี้ คนนี้คือคนที่จะพาเราทัวร์ในวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ จุดที่เรามาตรงนี้เขาก็บอกว่าประวัติอะไรพวกนี้เนาะ และสิ่งที่เราจะมาดูกันตรงนี้ก็คือข้างข้างข้างตรงนี้เอง ใช่ค่ะ หลังจากที่เขาบอกประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้ เราก็เข้ามาภายในนี้เนาะ ข้างในนี้ก็คือสวยมากค่ะทุกคนค่ะมันดูขลังๆยังไงไม่รู้เนาะมันเป็นของเก่าเนาะ ถ้าใครอยากดูประวัติอะไรเงี้ยก็ search หาดูได้เนาะเกี่ยวกับของพวกนี้เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเยอะนะเราถ่ายให้ทุกคนดูแค่ภาพ เพราะว่ากล้องของเราแบตมันใกล้จะหมดแล้วค่ะ ถ่ายให้ดูเฉพาะภาพถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรก็ไป search ดูตรงค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาพาดูชมบริเวณรอบๆแล้วเนาะหลังจากที่เขา บอกเกี่ยวกับประวัติอะไรพวกนี้ แต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันวิดีโอมันยาวเกิน นี่ค่ะ บ้านข้างหน้าเขาจะเป็นประมาณนี้ บ้านสมัยก่อนที่มันนานมาแล้วทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่ากี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยบ้านใหญ่ขนาดนี้ก็คือสำหรับบ้านเก่าของสำหรับคนที่ว่าเขามีตังค์สมัยก่อนนานมาแล้วเขามาสร้างอยู่ตรงนี้ค่ะ หน้าบ้านเขาเป็นวิวอย่างนี้ค่ะ ทะเลแม่น้ำแล้วก็มีน้ำตกอย่างนี้ สวยมากทุกคนค่ะอย่างกับเราอยู่บนสวรรค์เลยตรงนั้นก็เป็นสะพาน เราสามารถเดินตรงสะพานตรงนั้นได้ด้วยตรงบนน้ำตกอะเนาะ พาลงไปดูข้างล่างตรงนี้ บันไดลงมาตรงนี้ค่ะนี่สวยมากพอเราเดินเข้ามาบริเวณนี้ เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเรา ไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้อยู่ในชีวิตจริงมันเหมือนในนิยายค่ะคือมันสวยมากทุกคนค่ะ นี่ค่ะพอเราเดินลงมาจากข้างบนจุดนี้ก็จะเป็นจุดแรกเนาะ ที่เราเจอก็จะเป็น เจอวิวของ น้ำตกค่ะ ซึ่งบริเวณตรงนี้ที่สมัยก่อนเขาเอาไว้เป็นที่ปาร์ตี้สังสรรค์พบปะพูดคุยบาร์บีคิวอะไรประมาณเนี้ยเนาะแล้วก็จะเจอวิวน้ำตกสวยๆขนาดนี้เลยและบริเวณตรงน้ำตกที่ลงมาเป็น แม่น้ำนั่นก็คือว่า ตรงข้างๆอะเนาะที่เห็นคนเขายืนมุงกันตรงนั้นก็คือปลาเยอะมากแต่เรายังไม่ได้เข้าไปเนาะเพราะว่ารอคิวค่ะรอคิว
ค่ะตัวใหญ่มาก อันนี้เราเจอนี่ตัวนี้ตัวใหญ่มาก อันนี้ปลาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ปลาอะไรที่ตัวยาวๆค่ะทุกคนเราลืมชื่อมัน ถ้าใครไม่ ได้สังเกตดูดีก็คิดว่าเป็นงูค่ะตัวมันใหญ่มาก อู้ so big เสร็จแล้วก็มาต่อกันที่จุดนี้ตรงนี้ก็เป็นเหมือนอันนี้เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ข้างในโล่งข้างในไม่มีอะไรเนาะ มันก็จะเป็นห้อง 2-3 ห้องติดกัน เดินเข้ามาได้หน่อยนึงก็มาเจอบ้านหลังเล็กๆนี่เป็นแบบนี้เลย มาต่อกันณจุดตรงนี้ค่ะ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใหญ่มากทุกคนค่ะแล้วก็สวยมาก ตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างเนาะ กว้างแบบนี้เลย ก็จะมาเจอบ้านหลังนี้ค่ะตรงนี้ อันนี้คืออะไร คืออะไรทาโน อุโมงค์สำหรับทำอะไร ตรงนี้เป็น Tunnel of Love เขาบอกแต่ไม่รู้ว่าเข้าไว้สำหรับอะไรเนาะตรงนี้จุดนี้เข้าไปดู Tunnel of Love เนี่ยค่ะ มาดูบริเวณภายในกันเนาะเราไม่ได้เข้าแต่ละตึกเราไม่ได้เข้ากันข้างในเลยเราพาทุกคนมาดูข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนค่ะกลิ่นมันก็ค่อนข้างจะแรงมาก มองไม่เห็นเราข้างในเนาะมืดฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งข้างหน้าเนาะบริเวณภายในเห็นนะเขาบอกว่าเขาปลูกเห็ดปลูกอะไรขายสมัยก่อนตรงนี้เนาะปลูกแล้วเขาก็เอาส่งไปข้างหน้าให้คนเขาเอาไปขายว่างั้น มาค่ะมาดูจุดตรงนี้กันจุดตรงนี้จะเป็นเต่าเห็นไหมว่านะเต่าเต็มเลยมันว่าเรามาให้อาหารเต่ากันโอ้ยเยอะจริงๆเลย หัวโผล่เต็มเลย นี่ค่ะดูเป็นฝูงเลยแล้วคิดว่ามันไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ ให้อาหารเต่ากันค่ะ ขยาย
Oh, Lily, there's so much turtle.
แล้วค่ะ ตอนนี้พวกเราก็พาทัวร์กันเสร็จเรียบร้อยได้เวลากลับกันแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะวิดีโอนี้ที่พามาดู
ให้ดูต้นชมนีด้วย
Paronella Park ที่นี่ก็คือเขาชอบนะ มันสวยมันดูขลังดีอะค่ะ บ้านก็คือเก่ามากแต่มันก็สวยมากด้วย แล้วเราตรงชอบวิวตรงน้ำตกสวยดี ส่วนวิดีโอนี้ต้นขอตัวลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะบาย
ไหว